ครับวันนี้มาอัปเดตต้นฟักแฟงนะครับ ฟักแฟงมีดอกแล้วนะครับ ดอก เริ่มเยอะแล้วนะครับ หลังจากเท้าเครือแล้วก็ มีดอกนะครับ เอ่อส่วนมากน่าจะเป็นดอกตัวผู้นะครับ ยังบ่ทันได้เห็นดอกตัวเมียนะครับ นะครับ โอเคครับ ตอนมีดอกตัวผู้เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับผม โอเค ขอบคุณและสวัสดีนะครับ